สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่แปดนะ ตุลาคมตอนนี้สี่โมง สี่สิบเอ็ดนาทีหลังตลาดปิดแป๊บหนึ่ง อันนี้จะมาดูหุ้นน่าสนใจนะครับอันนี้อยู่ PSTC เนี่ย ดูนะครับ ในสัปดาห์เนี่ยมันก็เป็นขาขึ้นนะมันพักฐานเหมือนก็จะ พักฐานเสร็จแล้ว อันนี้ดูนะครับ แนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้นะสองเก้าสองเนี่ย แต่ที่น่าสนใจนะครับในรายวันเนี่ย วันนี้วอลุ่มมานะครับแล้วชูดยาวขึ้นมาเลยนะผ่านทุกอันเลยคราวนี้ผมว่านะ เขาน่าจะไปตรงนี้ได้นะครับ สองเจ็ดแปดนะในรายวัน ถ้าคุณเล่นนะครับ สังเกตไหมในรายสัปดาห์ย้อนกลับไปอีกทีหนึ่ง เนี่ย จริงๆมันต้องอย่างนี้ประมาณนี้ครับมันตี ไม่หลุดนะ แล้วแต่ถ้ารายสัปดาห์มันใช้กับรายวันไม่ได้นะคุณตีรายสัปดาห์คุณก็เหมือนกับเป็น วี ไอ ถือยาวๆอ่ะคุณอาจจะต้องถือตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ สองบาทแปดตังค์เนี่ยแล้วคุณก็รันไปเลย แต่ถ้าเป็นรายวันเนี่ย คุณตีอย่างเงี้ยนะ ปุ๊บหลุดเลิกนะครับ ถ้าถามว่าไปถึงไหนผมเดานะสองเจ็ดแปดอีกสิบแปดตังค์ ราย วีคเนี่ย รายวีคข้อเสียมันนะมันขึ้นวันนี้มันขึ้นแรงไปหน่อย สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ควรจะต้องย่อมานะครับอาทิตย์หน้าเนี่ย คือหุ้นพวกเนี้ยคุณสังเกตไหมรายหนึ่งร้อยยี่สิบนาที อย่างเงี้ยไปได้ไม่ไกล ถ้าใครมีอยู่นะเปิดมากระโดดขายเลยครับ เพราะว่าไอ้สายมันขึ้นไปบอส overbought แล้วไอ้เนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นไป support กันนึกออกไหมครับรายสัปดาห์ใช่เป็นขาขึ้นรายวันจะต้องอีกอีกหลายวันเลยอะกว่าจะวิ่งนะ ถ้าเขาจะทำก็ได้นะแบบวิ่งทีเดียวก็ เป็นก็ขายหมดนะครับถ้ามีอยู่ เพราะว่าวิ่งอย่างเงี้ยมันไม่ อ่ามันเขาเรียกอะไรมันไม่ safe คุณดูนะที่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยครับเห็นป่ะมันยังค่อนข้างจะชันแต่รายวันมันไม่ได้ชันเลยนะ เราต้องใช้เวลาอยู่หลายวัน อันนี้ก็ระวังนะครับ cut loss ก็อย่างที่บอกน่าสนใจนะรอย่อแล้วก็ซื้อ ถามว่าย่อตรงไหนตรงเนี้ย ห้าหกกับห้าสี่เอาห้าสี่ดีกว่าผมว่าสวยๆนะเอาห้าสี่ ถ้าย่อนะครับ เนี่ยเอาแนวต้านเก่า อันนี้มาดู JAS อ่า JAS เนี่ยสังเกตนะผม หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีผมจะไม่ใส่ช่วงเวลา volume ให้ดูเพราะมันไม่สำคัญคราวนี้มาดู JAS นะครับผมจะให้ดูอะไรนะ JAS เนี่ยสมมติว่ามันยังไม่เกิดนะวันนี้นะครับ ไอ้แท่งนี้ไม่มีนะ เนี่ยนะถือว่ามันไม่เกิดอ่ารูรายสัปดาห์นะที่ผมบอกว่ามันเกิดอ่า divergence อันนี้มันสวยสวยมากนะแต่มัน อ่ามันชูดไปหน่อยวันนี้ รายสัปดาห์เพิ่งเหมือนก็จะทำว่าจบขาลงเขานั่นเองจะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรนะยังไม่ได้ขาขึ้นนะไม่ต้องไม่ต้องตกใจครับถ้าเขาจะวิ่งนะปล่อยเขาวิ่งไปเถอะเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมา สู่พื้นฐานไม่ใช่สู่ราคาที่เหมาะสมอะ ผมไม่เชื่อนะว่ารูปร่างอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หุ้นปั่นขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ยไปสามห้าศูนย์ผมว่าเต็มที่เลยช่วงนั้นสั้นๆเนี่ยยังไงก็ต้องลงมานะ คราวนี้อย่างเงี้ยที่ผมบอกว่า ตอนนี้นะวันนี้ยังไม่เกิดนะเมื่อวานเนี่ยจริงๆผมเข้าตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ที่มันเกิดอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันเกิดเอ่อ hanging man สามครั้งเนี่ยผม ว่าอย่างเมื่อเช้าเนี่ยสี่มันมันมันมีแนวต้านอยู่ตรงนี้นะ เมื่อเช้าเพื่อนก็เอ่อโทรมาเขาถามว่าเออมีอะไรน่าสนใจไหมผมก็บอกว่า JAS รู้เปล่าครับมันตอบว่าอะไร มันตอบว่า โอ้น่ากลัวนะกามผมบอกไม่ใช่ก็รอดูไป แล้วทีมันบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เจ้ามือ น่ากลัว แล้วผมก็ตอบไปว่าอ้าวทีไปเล่น เอ็กซ์ พี จี มีข่าววงในไปติดอยู่สี่บาทสี่สิบกว่าเงินได้มันก็หัวเราะ <laughs> ว่า เอาคือไอ้ไอ้นั้นน่ะมันวงในมันวันยังบอกวันที่เขาซื้อนะครับเขาถามผมแต่ผมไม่ได้ตอบเพราะเขาไลน์มาผมเขาได้อ่านไลน์ ผมก็ไม่ได้ตอบอ่ะ ตอนสิบเอ็ดโมงมั้งผมเคยเขียนมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม ตอนสิบโมงเขาบอกได้ข่าวมาแล้วผมก็ไม่ได้มาตอบอีกทีนึงตอนบ่ายเขาซื้อไปแล้ว จริงๆไอ้ไอ้กราฟตอนนั้นน่ะมันไม่ได้เสียนะผมอาจจะตอบว่าเออซื้อไปเถอะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมมารู้อีกทีนึงอ้าวซื้อก็ซื้อไปสี่สี่สี่ไหมจำไม่ผิดนะ อ่าเขาคงไม่ได้ข่าวอ่ะวงในเขาเป็นผู้บริหารของบริษัทบริษัทหนึ่งก็มีข่าวเยอะแยะอะไรของเขาอ่ะเออพรรคพวกเพื่อนฝูงนี่ทีนี้ ก็โทรมาถามอย่างนี้ผมบอกว่า เอาเวลาผมให้คุณสังเกตนะเวลาหุ้นจะวิ่งนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นคุณดูนะตอนเนี้ยวิ่ง มันมาโดดๆแท่งเดียวนะ คุณดูได้ไม่ใช่แค่ตัวอื่นได้ เห็นไหมหัวลุ่มมันมาเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูสองตัวแล้วกันจะได้ดูเคลียร์เคลียร์นะนี่เห็นไหม ในรายลดยี่สิบนาทีรายวันดูไม่ออกนะเห็นไหมมันมีมันมาโดดแท่งเดียวเนี่ย แต่พอร้อยยี่สิบนาทีนี้แท่งเดียวใช่ไหมพอมาเนี่ยยี่สิบเจ็ดกันยาเริ่มเริ่มเห็นไหมเริ่มจะมีเขาเรียกอะไรคู่ขนานมาแล้ววอลุ่ม มาขนาดขนาดแล้วพอมาวันนี้เห็นไหม เมื่อวานเนี่ยที่ผมเข้าเพราะอย่างนี้ ผมไม่มั่นใจนะว่าจะทะลุตรงนี้ที่ผมบอกว่าสามวันก่อนว่าถ้าทะลุ สามหนึ่งศูนย์นี่ซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะถ้าผิดทางก็คัดลอด เนี่ยแล้วมันคือไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแท่งขนาดเป็นไหมสามแท่งสูงสูงผมก็เฮ้ยมันน่าจะเล่นกันเร็วๆนี้แหละ เพราะว่า เวลาเขาจะไล่มันจะต้องมีคนรู้ก่อน อาจจะเป็นพรรคพวกเขา marketing หรือใครที่เขาทำอะไรให้ทำราคา พวกนี้เขาไม่ได้ทำคนเดียวนะหรือจ้างญาติพี่น้องมาทำสี่ห้าคนไม่ใช่มันต้องมืออาชีพ เนี่ย แล้ว volume เห็นไหมครับมันมันโดดมาแต่ว่ามีคนรู้แล้วมาเช้าผมบอกว่าเพื่อนว่า ดูหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะดู volume ถ้ามัน peak มานะ ใส่เข้าไปเลยเห็นไหมครับวันนี้ volume มาเช้าเนี่ย peak มาแล้วอยู่ดีก็โดดขึ้นมาเนี่ยเป็นสี่แท่งห้าแท่งแล้ว ให้เข้าไปเลย เนี่ย เท่ากับว่า เห็นไหมแล้ววันนี้มันมันเพิ่งมาโป่งมีหนึ่งสองสามสี่ทั้งหมดหกแท่งนะภายในเวลาใกล้เคียงกันแต่คุณดูดิที่ผ่านมามีแท่งเดียวแท่งเดียว แล้วต่ำเดียวแท่งเนี่ย ก็บอกให้ใส่เข้าไปแล้วบอกว่า ซื้อไปก่อนถ้า volume มาแล้วก็ไปซื้ออีกทีหนึ่งตอนเบรกเนี่ย สี่หนึ่งศูนย์อาจจะซื้อสี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งหกก็แล้วแต่ซื้อไปเลย อีกไม้หนึ่งแล้วไปขายที่ ไอ ไอ สูงสูง อ่าเนี่ยสูงสูงเนี่ย ขายไปก่อนครึ่งหนึ่งที่ซื้อมาซื้อ คือไม้เนี่ยตอนแรกเราเก็บอ่ะมันก็อาจจะอยู่สักสามศูนย์หกนึกออกไหมฮะผม เขาได้สามศูนย์ศูนย์หกมั้ง สามศูนย์หก อ่าแล้วก็ได้ เขาได้เบรกตรงนี้ แต่ผมไม่รู้เขาขายไปนะบอกเขาก็ซื้อไปสองไม้คราวนี้ไปขายสูงสูงอ่ะ ถ้าขายไปก่อนครึ่งหนึ่ง ที่ไอไอสูงสูงเห็นไหมที่ที่ผมบอกว่ามันจริงๆมันไม่ต้องขายก็ได้ เพราะว่า อันนี้มันค่อนข้างจะเป็นเทรนด์แล้วนะ แล้วจะบอกให้ว่า JAS เนี่ยมันเป็นหุ้นเฉพาะตัวนะครับ อาร์ เอส ไอ ใช้กับมันไม่ได้นะดูดิ คือเจ้าให้ลงนะ ห้าสิบแปด หกสิบ เนี่ยมีแท่งเนี่ยที่ อาร์ เอส ไอ สูงสูงแล้วลงเนี่ยแท่งเนี่ย ห้าสิบหก คือ คือมันไม่รู้ดิครับคือเขาอยากให้ลงก็ลงอ่ะเนี่ยแท่งเนี่ยแล้วก็ร่วงลงมาโดยไม่มีเหตุผล นึกออกไหมฮะ ขึ้นมาดีๆเนี่ยแต่มันอันนี้มันเกิด divergence นะเข้าใจไม่ได้เกิดนะ เวลาจะขึ้นเนี่ย JAS อะหุ้นมันไม่จำเป็นจะต้องไปแตะสามสิบยี่สิบเลยนะ แต่ผมก็ว่าขายไปเถอะเพื่อความเสี่ยงก็ขายไปแล้วก็ถ้าลงมาก็ซื้อใหม่นะ รู้สึกผมไม่ได้ถามเขาคิดว่าเขาเขาขายไปเขาก็ได้ราคาหรอก ไม่รู้สูงสุดมันสามสามสองหกใช่ไหม อืมถ้าขายไปก็ผมจะขาดทุนเลยนะไม่รู้วันจันทร์เล่นต่อป่ะนะครับแต่รอยี่สิบนาทีระวังนะครับมันอ่าค่อนข้างจะ overbought แล้ว อ่า overbought ก็ ต้องย่อลงมานะแต่มันมีข้อดีคือ volume อะ รายวันมันก็ overbought แล้วแหละ นึกออกไหมฮะ แต่ก็ไม่รู้สิก็ลองเสี่ยงดูเพราะว่ามันเบรกตรงเนี้ยสี่สามครั้งแล้วไม่ผ่านนะหนึ่งสองสามสี่ครั้งดิเมื่อวานนับด้วยไหมก็ถ้านับก็สี่ไม่นับก็สาม เนี่ยถ้าถามไปไหนผมว่าสั้นๆสามห้าศูนย์นะ แต่มันเสียวๆอยู่แค่ว่าเนี่ยมัน overbought เนี่ยทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีทั้ง เอ่อไม่รู้ดิหรืออาจจะต้องขึ้นไปถึงตรงนี้แปดสิบสี่อาจจะ shoot ลงมาเนี่ยอันนี้ก็น่าเสี่ยงนะสังเกตไหมกองเนี่ยเมื่อมิถุนาก็ทำแสบไว้นะ ตอนนี้ยัง volume ยังไม่เท่าวันนั้นนะครับ ยังห่างไกล ก็ระวังไว้แล้วกันอันนี้ อ่าถ้ามีแต่มันก็มาขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็ลองเสี่ยงกับมันดูนะ เพราะว่ารายสัปดาห์มันไม่เหมือนกับตอนนั้นนะผมจะให้ดูอะไรอ่ะผมเปลี่ยนเป็นรายสัปดาห์แล้วกัน นี่นะครับคุณสังเกตไหม รายสัปดาห์นะตอนนี้กับตอนนี้คนละเรื่องนะครับตอนเนี้ย เส้นมันยังเป็นเส้นกดเห็นไหมอ่าห้าสิบวันเนี่ยชันชัดเจนแต่ตอนนี้เส้นเริ่มอ่อนแรงแล้ว อันนี้คนละกรณีกันแล้วนะฮะแต่มันมันไม่ได้หมายความมันจะวิ่งนะมันยังอีกนาน อันนี้ก็ระวังนะเวลาดูเนี่ยไปดู volume นะครับ volume วันนะดูลำบากแต่เขาจะเริ่มเล่นเมื่อไหร่คุณไปดูหนึ่งร้อยยี่สิบหรือซอยสั้นหกสิบนาที volume มันจะแท่งสูงมาขนาดกันเลยนะมันจะไม่มาแท่งโดดๆคุณก็จะรู้แล้วมีคนมาออดแอบต่อแล้วนะ อันนี้ไม่ดู ITD เนี่ย ITD ก็ สังเกตไหมหุ้นที่ผมเลือกอ่ะมันจะต้อง break high นะผมเป็นแนวแนว run trend อ่ะ คือ ผมจะไม่ค่อยไปซื้อต่ำๆอ่ะแนวรับแนวรับอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ไงมันจบแค่ไหนผมชอบรอให้มัน break อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถือว่าเกือบ break นะ แต่ข้อ ดูราย week เนี่ย แนวต้านใหญ่เขาอยู่สองห้าสี่นะ นี่ครับไม่ใหญ่ๆดิท่านถัดที่เรียนเห็นเนี่ย ถ้าตี trend line นะครับ อืม ชนเป๊ะเลยนะไม่หลุดตรงนี้ก็ไม่ต้องขายนะแต่ถ้ารายวันคุณก็ต้องไปตีรายวันแล้วอันนี้รายสัปดาห์นะครับให้ดู อ่ารายร้อยยี่สิบนาทีก็ก็อาจจะซื้อมากไปนิดนึงอาจจะเริ่ม overbought แต่ก็ยังไม่นะแต่เนี่ยสังเกตไหม อิตาเลียนไทยอ่ะ มันจะขึ้นไปก็ปล่อยไปมันยังไงก็ต้องชนตรงนี้เห็นไหม ห้าสิบวันมันขนาดเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นเทรนด์เลย แต่ผมคิดว่ามันกำลังจะสร้างเทรนด์ขึ้นมาใหม่นะ ถ้ารอบเนี่ยสร้างได้นะจะวิ่งยาวเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไปดูแล้วกันถ้ามาดู VIBHA เนี่ย VIBHA นี่แปลกเหมือนกับตัวอื่นนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะจบนะ อาจจะจบอันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ชั่วโมงราย week เนี่ย ลงมาใกล้แนวรับแล้วไม่รู้หลุดป่ะนะเรียกว่าหลุดก็พอดีเป๊ะเลย เนี่ยตอนนี้เห็นสังเกตไหม ลงต่ำมาเรื่อยๆ เกิดอะไร convergence นะสัญญาณขัดแย้งเนี่ยเราแค่รอมัน shoot แท่งเดียวอะ ครั้งเดียวอะแล้วแนวต้านมันอยู่ตรงนี้เราค่อยเข้าก็ได้นะไม่ไม่ต้องรีบนะมาตัวนี้เอาไว้ดูแล้วกัน สองสามสองกับสองสองแปดเอาตีสองสองสองแล้วกันเป็นแนวต้านใหญ่ คุณดูมาพร้อม volume เมื่อไหร่นะแปลกๆเนี่ย แล้วมันแท่งเขียวได้เนี่ยใหญ่ๆหน่อยอย่างเงี้ย อาจจะถ้าเนี่ยแท่งเขียวใหญ่ๆหน่อยแล้ว volume มาง่ายๆเนี่ยคุณก็เตรียมตัวซื้อไว้เลยแล้วก็ถือ run ไป run ไปจน อาร์ เอส ไอ มันถึงเนี่ยเจ็ดสิบแล้วคุณค่อยขาย สังเกตไหมเวลาหุ้นมันเป็นขาลงเวลามันขึ้นนะครับมันจะต้องขึ้นไปสูงๆแล้วพักลงมาทีหนึ่งก่อน ครั้งที่สองจะวิ่งแรง เดี๋ยวผมให้ดูบุ๊กอะจะเป็นสไตล์นั้นน่ะ ราชธานีก็เหมือนกันนะผมคิดว่ามันน่าจะ เด้งได้แล้วนะครับดูนะที่ที่ดูในเด้งเนี่ยรอ ในราย week อะเหมือนจะจะจบนะเหมือนจะจบนะ มันลงมาแนวรับพอดี แต่จริงๆมันหลุดห้าสิบ ห้าสิบ week กันแหละเนี่ยแต่มันก็มันลงมารับอยู่นะสี่หนึ่งศูนย์ อันนี้ก็ ก็เสี่ยงเหมือนกันนะถ้ามันหลุดลงไปนี้แย่แต่ผมก็ให้ดูไว้ว่า อ่ามันน่าจะ น่าจะเด้งน่าจะกลับตัวนะน่าจะนะ ก็ พอตี trend line เดี๋ยวผมให้ดูแล้วนี่ trend line เก่าไปแล้ว ตีอย่างนี้ก็ได้ ยังไม่ผ่านนะ เฮ้ย เกือบแล้วเนี่ยเกือบอันนี้เส้นนี้นะครับ นิดเดียว อันนี้เอาไว้ดูแล้วกันว่าผมยังไม่ได้ให้ซื้อนะผมบอกให้มี ITD อ่ะ กับ THANI ไม่ใช่ที่ ITD VIBHA กับ THANI เอาไว้รอดู ถ้ามันกลับตัวจริง แต่วาเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วนะครับวาวานี้ทรงสวยนะ เนี่ยสามสี่สองแนวต้านทะลุไปสวยเลยแล้วแนวต้านใหญ่อยู่ตรงนี้สามหกหก สามหกหกนี่ทะลุไปมันก็คงวิ่งเลยนะ แต่มันจะ มันต้องคงต้องใช้เวลานะเห็นไหมมันยังมันยังเทรนมันยังไม่ได้มันยัง sideway อยู่แต่อันนี้ก็รอดู ร้อยยี่สิบนาทีสวยนะรายวันก็ใช้ได้ อันนี้ก็เอาไปดูแล้วกันนะว่ามันน่าสนใจแต่ก็สามตัวนี้ก็ยังดูไว้ก่อน อ่ามีตัวหนึ่ง TTB อันนี้ ฐานไทยนะครับ แนวต้านใหญ่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองหก ถามว่าเอายังไง ไม่หลุดตรงนี้ถ้าคุณมีอยู่นะรันไปเลยนะครับ รันไปเรื่อยๆเลยนะรายสัปดาห์นี้ยังมีช่องว่างให้ไปเยอะนะครับแต่ก็ยังเป็น sideway up นิดหน่อยนะไม่ได้เป็นแต่ราย ร้อยยี่สิบนาทีอ่ะเป็น uptrend อันนี้ก็เหมือนจะ sideway up นิดหน่อยแต่ตอนนี้มันมันเบรกตรงนี้ไปแล้วนะเห็นไหม ตรงนี้มันทะลุไปแล้วนะมันแต่มันเกิด doji น่าเสียวไส้เหมือนกันแนวต้านอยู่ตรงนี้มีอันหนึ่ง พอดีเป๊ะเลยอ๋อมันชนแนวต้าน high เก่า ถ้าวันจันทร์ ไม่ได้ปิดแดงนะเดี๋ยวผมออกนะอันนี้เป็นของคุณลุงชโลนะ อ่า ซี ซี ใครสนใจลองไปดูได้อันนี้มันเขียวนะถ้าวันจันทร์ปิดแดงหยุดไว้ก่อนนะยังไม่ต้องเข้า หรือถ้าใครมีอยู่ต่ำๆเนี่ยแถวๆเนี้ยคุณก็ปล่อย run trend ไปเลยไม่หลุดตรงนี้ไม่ต้องขาย โอเคไหมครับอันนี้ก็ที่สวยผมว่า JAS ก็สวยแต่เพียงแต่ว่า ติดตรงไอไอมันสูงนะ PSTC ผมว่ายังมีช่องว่างให้เล่นอีกเยอะเลย อาจจะได้สักสิบแปดตังค์น่าจะได้ VIBHA กับตัว ITD ก็ใช้ได้ ผมว่า TTB ก็โอเคนะ ถ้าวันจันทร์เปิด ไม่ได้ไม่ได้ปิดแดงแล้วกันดูวันจันทร์นะครับ อันนี้ก็ลองดูแล้วกัน อย่างที่ JAS เราไปดูนะครับ วิธีการหาว่า มันจะเบรกหรือยัง volume มันมาเนี่ย ไปดูใน time frame ที่ย่อยลงอย่าไปดูใหญ่ขึ้นดูไม่ออกนะ เนี่ยเนี่ยผมไม่ดูเนี่ยเป็นถ้าเป็นหกสิบนาทีนะครับ เอาสามสิบเลยก็ได้ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมคุณย่อไปเลยเห็นไหม มันเนี่ย มันเริ่มมาถี่เข้าถี่เข้าเห็นไหมมันจะเป็นกองใหญ่ขึ้นนี่คือสามสิบ เนี่ยเห็นไหมคุณดูนะครับณวันเนี้ย นักกองเนี่ย มีแค่แท่งเดียวที่แล้วมีขนาบข้างเหมือนเหมือนทหารทหารม้าอยู่ข้างๆเนี่ยน้อยเห็นไหม แต่พอมาตรงเนี้ยมันผมเริ่มเห็นแล้วว่าแล้วมันมา confirm วันนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมมันมาถี่เข้าแสดงว่าเขาเริ่มแล้วแหละจริงๆเขาเก็บได้แต่ตรงนี้แล้วแหละครับ เขาเก็บมาเรื่อยๆแต่เพียงแต่เขายังไม่ทำอะไรจนกว่าเนี่ยมันมาสามแท่งเลยสามชุดอ่ะสามกอง อันนี้ก็ไปเอาไปใช้กับตัวอื่นได้หมดนะมันคล้ายๆกันนะ มันอาจจะมี error บ้างบางทีเขาหลอกขายก็เป็นไปได้นะแท่งเนี้ย ตอนนี้เขาหลอกขายเราอะไรเงี้ยก็ก็เป็นไปได้อันนี้ก็ ลองไปศึกษาดูโอเคแค่นี้แล้วกันโชคดีในการลงทุนนะครับ